ครับ
แชร์ได้เลย
ก็กราบสวัสดีพี่เปี๊ยกครับทุกท่านนะครับ เอ่อวันนี้วันนี้เนื้อหาก็คือ จะเอาเนื้อหาที่เราเคยเคยคุยกันมาก่อนแล้วนะครับ ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเรามองภาพยังไงแล้วก็เอ่อเราเราหนีทันได้ยังไงนะครับ เหตุมันเริ่มจากตอน ตอนแรกอ๋อเดี๋ยวผมแชร์ก่อนขอแชร์จอก่อน
อ่าอาจารย์ยิ้มต้องแชร์ก่อนเออ จะได้เห็นภาพชัดเดี๋ยวพี่ดึงดึงลงก่อน
ครับผม น่าน่าจะขึ้นมาแล้ว
อ่ามาแล้วครับ
ครับ เหตุครับเหตุมันเริ่มจากตอน ตอนแรกนะครับช่วงเอ่อ กุมภา กุมภาเราเจอ เจอ price pattern ของ diamond ครับ ตอนนั้นเรา เราทำการเขียนโค้ดแล้วก็สแกน diamond ขึ้นมา diamond pattern เป็นยังไงก็ เป็นอย่างนี้นะครับ เป็น price pattern ที่เกิดจากสามเหลี่ยมปากอ้ามาประกบกับสามเหลี่ยม symmetrical triangle ครับ แบบนี้ จริงๆเราทำการสแกนได้นะครับ ทีนี้เนี่ยวันนั้นเราสแกนมาเนี่ยจากหุ้น น่าจะแปดเก้าร้อยตัวนะครับกดสแกน diamond มาแล้วเราก็ พอผลออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราเจอ diamond สี่ตัวแล้วมันดันสแกนเจอเซตหน้าตาเฉยเลยครับ ตอนนั้น มันก็จะตีได้แบบนี้นะครับ ตีได้แนวๆนี้ครับสำหรับสำหรับ diamond ที่เจอครับ ประมาณนี้ครับ
อันนี้ต้องใช้จินตนาการเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
แต่วันนั้นเราเราเรา
อันนี้เป็นเป็นเทปเก่าๆฮะถ้าถ้าเราไปถ้าเราไปย้อนดูเราจะเจอ
เอออันนั้นเหมือนเราเราแลนสแกนอะไรสักอย่างนะ
ครับประมาณนี้ครับ
สแกน diamond นี่แหละเจอพอดี
ใช่ครับแล้ว คอมมันขึ้นมาเอ๊ะมันขึ้นมาว่าเป็น diamond เราก็เราก็ลองตีมาแล้วมันมันได้อย่างนี้ดังนั้น step แรกที่เขาหลุดลงมานะครับก็ก็หลุดตัว ตัว diamond ลงมาครับ ที่ที่จุดนี้ครับ หลังจากนั้นพอเซต ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เราก็คุยกันเรื่องของ ตัวอิชิโมกุครับ อ่าเราก็ใส่ใส่เมฆอิชิโมกุขึ้นไป ทีนี้เนี่ย เรา เราเอาตัวที่ เราจะใช้นะครับอันอันตัวที่ยังไม่ได้ใช้ก็เอาออกไปก่อน ทีนี้มันก็หลุดอิชิโมกุใช่ไหมครับ มันก็ไหลลงมาเรื่อยๆเลยครับอันนี้เป็นเส้นจากจากไดมอนด์ ที่เราตี นี่นะครับ เขาก็ไหลลงมาเราก็คุยกันว่าตราบใดที่ ยังไม่ยังไม่ทะลุอิชิโมโกะขึ้นมานะครับ เอ่อ มือใหม่มือใหม่อย่าเพิ่งเข้ามามันจะเป็นเรื่องของมือเก่าที่ ที่พอจะเทรดได้บ้างแบบนี้นะครับเพราะมันมันเด้งขึ้นมาเรื่อยๆ จนเราเจอสิ่งที่เรียกว่าตัว Divergence นะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ สายเทรดหุ้นหกสิบนาทีเนี่ยได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะว่า เห็นว่าตรงเนี้ยเซ็ตมัน มีโอกาสเด้งขึ้นแต่อย่างที่บอกครับว่ามันไม่ใช่การกลับตัวแต่ว่ามือเก๋าหลายคนจะฉวยโอกาสตรงนี้นะครับว่าเด้งมาเท่าไหร่ก็เทรดได้เท่านั้นครับ อันนี้ก็จะเกิด เฟสที่เรียกว่าตัว ตัว Divergence ครับ ตัวนี้ เกิด bullish divergence ขึ้นมา ตรงนี้ที่บอกว่า ถ้าเจอตัว divergence เนี่ย ยังไงก็ต้องตีเส้นนะครับมันก็จะทะลุเส้นกดตรงนี้มา ทะลุเส้นกดประมาณนี้นะครับ ทะลุเส้นกดขึ้นมาแล้วก็ เฮ happy ไปสัก สักพักหนึ่งครับทะลุเส้นเส้นกดสีขาวขึ้นมา นี่ครับ ก็จะเป็นสวรรค์ของ ของมือเก๋าที่พอจะ run trend ได้ในกราฟ กราฟหกสิบนาทีนะครับในในในช่วงนี้ครับในช่วงนี้ ที่เตือนกันตลอดนี่ครับ อันนี้ก็จะ run trend เป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงเดียวของปีนี้นะครับ ที่ run trend กันกำไรในกราฟหกสิบนาทีไม่ได้หมายถึง ซื้อขายในวันนะครับแต่ว่าใช้กราฟหกสิบนาทีในการ run แล้วก็ถือกันได้ หนึ่ง หนึ่งวันถึงถึงสิบวันก็เก่งแล้วครับ หลังจากนั้นพอเกิดอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับก็คือมัน มันหลุดลงมาครับ ราคาเนี่ยหลุด หลุดเส้น อิชิโมกุลงมาเหตุเหตุการณ์ที่สอง นี่นะครับผมจะเขียนเหตุการณ์ไว้ อันนี้สอง ราคาหลุด เมฆลงมาครับ เหตุการณ์จะเกิด แถวแถวนี้ครับ แล้วเราก็เริ่มเตือนกันแล้วครับว่าให้ให้ระวังนะครับมันมันหลุดเมฆลงมาแล้ว ทีนี้เนี่ย อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดก็คือว่า แนว แนวเอ่อหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดเนี่ยครับ มันเป็นคลัสเตอร์ มันเป็นคลัสเตอร์ก็คือ รวมพลังกัน ระหว่างอ่า สามจุดหนึ่ง นะครับ สามจุดหนึ่ง เนี่ย โลก่อน อันที่ สามจุดสอง เนี่ยเป็นฟีโบรู้สึกจะ หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือ ห้าสิบ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเป็นเหตุการณ์ที่สามที่เกิดขึ้น นี่นะครับ เอ่อผมก็จะตี ฟิโบนัชชีนะครับ คือโลก่อนมันอยู่ตรงนี้ครับ โลก่อนมันอยู่ตรงนี้ อันนี้ภาพน่าจะชัดขึ้น แล้วเราก็ตีฟิโบนัชชีขึ้นไปอะครับคือเราอยากรู้ว่ามันจะรับได้ตรงไหน แต่ไปไปมาๆเนี่ยครับ ฟิโบนัชชีเนี่ยมันดันไปรวมตัวกับโลตรงนี้พอดีครับ ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นี่ครับ เลยโพสต์เตือนอีกรอบว่าให้ให้ระวังนะครับมัน มันเป็นการรวมพลังกันของ โลก่อนตรงนี้กับฟิโบนัชชี หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็คือแนวเส้นนี้ครับ พอดีเลยครับ เป๊ะเลยครับ แล้วหลังจากนั้นมันดันหลุด หลุดพรวดลงมาจริงครับหลังจากนั้นมันหลุดลงมา พอหลุดลงมาเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอีกมันเกิดสิ่งที่เรียกว่า อันที่สี่นะครับอันที่สี่เราเรียกว่า pullback ซึ่งที่เราคุยกันมาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับทั้ง Diamond Cluster Ichimoku Pullback เนี่ย เราคุยกันมาตลอด หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ Pullback คืออะไรคือเวลาที่ ราคามันหลุดแนวลงมาเนี่ยครับ นี้แนวแนวรับนะครับ เวลาที่ราคาเขาหลุดลงมาเนี่ย มันมีโอกาสที่จะงัดกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ ลงมาแล้วก็งัดกลับขึ้นไปแล้วก็ไปโขกตรงนี้แล้วก็ลงมาต่อ ตรงนี้ครับเราเราจะเรียกว่า pull back ครับ ตรงนี้มันเหมือนงัดขึ้นไปแล้วหัวมันไปโขก นี่ครับ ถามว่ามันเกิดไหมมันมันเกิดจริงครับ ก็คือมันหลุดลงมาแบบนี้นะครับ หลุดลงมา แล้วก็งัดขึ้นไปครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ไปโขกตรงนี้ลงมา เหมือนกันเลยครับ นี่ครับ pull back ข้างบน หลังจากนั้นก็ไหลลงมาครับ อย่างอย่างที่เห็นนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราเราดูแล้วเราเตือนคุยกันตลอดนะครับ ว่ามันมันเป็นยังไงนะครับสำหรับอันอันที่สี่ตัวนี้ pull back แล้วก็สุดท้ายนะครับมามาวันนี้นะครับ คือเครื่องมือถัดมานะครับ เครื่องมือที่ที่ห้าก็คือต้องระวังเรื่องเป้าของอ่าเรื่องเป้า เป้าของอ่าไดมอนด์น่ะ อย่างที่ผมบอกว่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงช่วงปลายปีเนี่ย มันจริงๆเราเราอยู่ในการควบคุมของของอะไรนะครับ เราอยู่ในการควบคุมของ Diamond Pattern อยู่นะครับ Diamond Pattern เนี่ยครับ มันมันเป้ามันจะมีสองอย่างด้วยกันเดี๋ยวผมลบก่อนสิ่งที่พูดวันนี้ถ้าเอาเป็นคลาสก็ได้เป็นคลาสหลักหมื่นนะ แต่ว่าเอามาสรุปให้ให้หมดนะครับ เป้าของ diamond เนี่ยมันมีสองแบบครับ เป้าแรกคือเอ่อความสูงของเพชรครับ แล้วก็เป้าที่สองเนี่ย ถ้าหลุดนะครับ ถ้าหลุดเป้าที่สองเนี่ย มันจะเป็นก้านมันเป็นก้าน นี่นะครับ ก็อ่าเราลากไดมอนด์ตะกี้นะครับ ภาพภาพเหล่านี้เอ่อไม่ได้ไม่ได้แบบเซตมันลงแล้วค่อยมาลากอันนี้คือ เอ่อผมกับพี่เปียกลากตั้งนานแล้วนะครับที่เราคุยกัน แล้วก็ทุกอย่างมันถูกอัดในวิดีโอหมดนะครับในตอนก่อนๆนี่นะครับ
อันนี้เรากำลัง ตอนนี้เรากำลังจะหาเป้าหมายเนาะ
ใช่ครับทีนี้เนี่ย ที่ไม่ไม่เชิงน่าเป็นห่วงแต่ว่า ตัว technical analysis เนี่ยคือคืออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดอะ แล้วเราก็ค่อย action ไปตามนั้น ซึ่งเป้าแรกเนี่ย เป้าแรกเนี่ยความสูงเพชรนะครับความสูงเพชรเนี่ย ผมจะใช้ที่วาด มันชัดๆเลยนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาสีขาวดีกว่า อันนี้นะครับเป้านี้นะครับ ถ้าเราหยิบขาวมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ หนึ่งสี่ สองเก้าอะครับ
ก็ใกล้ละ
ประมาณนั้นนะครับ ที่ที่มันมาเด้ง โลวันนี้พอดีเลยครับพี่เปียก
อืมก็ใกล้ละนี่คือเป้าแรกเนาะเป้าแรกนะ
เป้าแรกนะครับความสูงของเพชร
อืม
ครับ ก็อย่าภาวนาให้มันจบจบเด้งให้มันจบจบ แต่ถ้า เขาตัดสินใจที่จะ ลงต่อนะครับถ้าเขาตัดสินใจที่จะลงต่อเนี่ย อีกเป้าหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็ตามทฤษฎีนะครับ มันคือเป้าก้านธงนะครับ ตรงนี้ครับ ก้านธง ซึ่งถ้าเราหยิบเป้าก้านธงมาวางเนี่ยมันก็จะกลับมาที่ประมาณ พันสอง แบบนี้นะครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับการที่จะมาถึงก้านธงเนี่ย โอกาสน้อยมากที่ที่จะลงมาถึงนะครับส่วนมาก ไดมอนด์เนี่ย เขาจะภาวนาให้มันลงมาครึ่งหนึ่งแล้วรีบตวัดขึ้นไป หรือว่าลงมา ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วตวัดขึ้นไปนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้าลงมาถึง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เซ็ตกราฟเซ็ตจะพังครับแล้วมันจะ run trend ลำบาก ดังนั้นข้อสรุปวันนี้ก็คือช่วงนี้นะครับหน้าสิ่วหน้าขวานมากนะครับ เอ่อก็จะแนะนำว่าจดจำโลวันนี้ให้ดีนะครับ โลที่เด้งวันนี้ให้ดีนะครับ
หนึ่งสี่สองเก้า
ครับหน้าสิ่วหน้าขวานมาก เพราะว่าตอนเช้าผมผมออกคุยกับ คุณจอยเสร็จนะฮะ เราก็คุยกันเรื่องนี้ ว่าตอนนี้ครับหน้าสิ่วหน้าขวานแล้วตอนกลางวันมันก็ลงไปแตะตรงนั้นพอดีนะครับ ก็ได้ทิศทางของเซตประมาณนี้ครับผมว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงหน้าสิวหน้าขวานนะครับ หนึ่งหนึ่งสี่ หนึ่งสี่สองเก้านะฮะประมาณนั้นครับ
ไอ้ไอ้ตรงจุดกลับตัวทั้งสามจุดที่ลากไว้เนี่ยมัน
เอ่อไม่
มันมันมันจะเกิดรูป
ไม่เด้ง
มันจะ
ก็หลุดแรงนะครับ
โอเค
ครับเชิญครับ
มาไอ้ตรงที่เป็นจุด rebound อย่างเช่นหนึ่งสี่สองเก้าหรือว่าหรือไอ้ตัวข้างล่างลงไปเนี่ยเราเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะเลือกอันไหนหรือว่าเราต้องรอให้มันสร้างขึ้นมาก่อนเราถึงจะตัดหรือหรือเราถึงเราจะเห็นอ่ะ
ถ้าถ้า ถ้ามันถ้ามันหลุดลงมามันมันพรวดลงมาเลยครับ
อ๋อ
มันมันจะพรวดลงมาเลยแล้วก็ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าส่วนมากนะครับมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า pull pull back ลงมาอีก ก็คือถ้ามันลงแบบนี้นะครับ
อืม
ลงแบบนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
เอาเอากรณีเอากรณีไม่ลงก่อนก็ได้อาจารย์ยิ้มว่าถ้าไม่ลงมันน่าจะเกิดรูปแบบอะไรแล้วถ้าลง
ลบตัวนี้ก่อน โอ้ไม่ไม่ลงไม่ลงนี่ก็ไม่ไม่ลงนี่แบบนี้ครับมาเขย่าเขย่าอย่างนี้
เออ เออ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 
อย่างนี้นะครับ
เออ
เขย่าแล้วก็จะเกิด bullish divergence ครับ
โอเค
คนก็จะด่ากันว่าเอ๊ะหุ้นออกข้างไม่ลงสักทีแต่ว่าพวก เอ็ม เอ ซี ดี พวกอะไรเขาจะขึ้น
อืมโอเค
แบบนี้ครับกรณีแรกนะครับกรณีแรก
อ่ากรณีแรกอ่า
ก็คือให้ดูพวก เอ็ม เอ ซี ดี อะไรให้ดีครับ ราคามันจะออกข้าง แบบนี้นะครับไปย่ำ เผลอๆมันจะกวนประสาทเรานะครับมันจะเป็นแท่งเทียน จุ่ม จุ่มลงไปแล้วงัดขึ้นมานะฮะ
อืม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 
แบบนี้นะครับ หนึ่งสี่สองเก้าตรงนี้นะครับแต่ว่าเอ็ม
โอเค
เอ ซี ดี เนี่ย หรืออะไรก็ตาม oscillator ต่างๆที่ท่านใช้เนี่ย มันจะยก ยก lower high ขึ้นเรื่อยๆ
โอเค คือจากนี้ไปเราก็จะตามกันตรงนี้แหละว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ยก lower high ขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่าโอเคต่อครับต่อครับ
ครับ อันนี้แบบดีนะฮะ
สวัสดีครับ
ก็คือมัน sideway ออกด้านข้างให้ให้คนด่าแต่ว่าสายกราฟตาจะจ้องหา divergence ครับ
โอเค
เอ่อหา bullish divergence อันนี้กรณีที่ ที่ขึ้นแบบไม่ใช่ V shape นะครับ มันตอนนี้มันหามองว่าหาปัจจัย V shape ค่อนข้างยาก ที่เป็นไปได้นะฮะก็คือไปไปยืนบนหนึ่งสี่สองเก้าอย่างนี้นะครับแล้วก็ เอ๊ะ เออใช่ครับหนึ่งสี่สองเก้า หนึ่งสี่สองเก้าแล้วก็ ไปย่ำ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 นะครับ แต่ตาเรามอง มอง oscillator ต่างๆ เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ก็ตามแบบนี้นะครับแบบแบบกรณีขึ้นนะครับ แบบกรณีขึ้น หนึ่งกรณีขึ้น จ้อง bullish divergence ให้ดีนะครับ และอย่าให้หลุด หนึ่งสี่สองเก้าครับ อ่ากรณีขึ้นนะครับกรณีขึ้น อันที่สองถ้าลงนะครับสองกรณีลง ก็คืออันเนี้ยโอกาสเกิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ลงพรวดเลย เพราะมันเป็นก้านเพชรนะครับ เพราะเป็นก้านของไดมอนด์นะครับ
ลง โอเคไอ้จังหวะลงพรวดเนี่ยมันมีโอกาสเกิด
กรณีที่สองจะเป็นอย่างนี้ครับ
V shape เกิดมีโอกาสเกิด V shape ไหมอาจารย์ยิ้มถ้าลงพรวดแบบเนี้ย
ไม่ หายากครับผม V-shape นี่
โอเค
ที่เขียนในหนังสือนั่นคือเอา เอา เอาหนึ่งในร้อยมาเขียนนะฮะ
โอเคก็คือโอกาสยาก
แต่แต่เท่าที่ผมดูนะหุ้น V-shape นี่มันยากจริงๆที่จะเจอนะครับ
อืมอืมอืม อืม
เอ่ออันนี้กรณีที่สองเนี่ยก็คือ หลุดแบบไม่มีไม่มี pullback ใดๆนะครับ ก็ไหลพรวดลงมาเลยครับ กรณีที่สอง ก็คือหลุดหลุดลงมาเลยนะครับหลุดแล้วหลุดเลยนะครับ แล้วก็มีอีกกรณีลงอีกอันหนึ่งนะครับ กรณีลงอันเนี้ยโอกาสเกิด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าเขาจะลงนะครับ ถ้าเขาจะลงนะครับ ก็คือแบบมี pullback ครับ pullback เป็นอย่างไรก็ แบบนี้ครับ ลง ลงเสร็จงัดขึ้นมาโขกแล้วก็ไหลต่อ แบบนี้ครับ ลงนะครับ ขอโทษนะครับเดี๋ยวเอาเป็นสีขาวดีกว่า ลงเสร็จขึ้นมาโขก หนึ่งสี่สองเก้าแล้วก็ แล้วก็ลงต่อ จะลงถึงถึงเป้า พันสองไหมไม่ไม่อยากให้เกิดครับแต่แม็กสุดเนี่ยมันประมาณนี้เพราะว่าเรากำลังถูก diamond ควบคุมอยู่นะครับ เอ่อแล้วจริงๆถ้า diamond เนี่ยถ้าตลาดใจดีกับเราเนี่ยถึงครึ่งหนึ่งก็กลับตัวไปได้ หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขอให้มันเกิด divergence นะครับมันจะกลับตัวไปนะครับ หนังสือก็ เอ่อถ้าใครอยากเจาะลึกเรื่อง diamond นะครับ ถามว่ามันมีเว็บไซต์ไหมมันมีครับของบูกาสกี้แต่จริงๆเนี่ย มันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งที่หนามากๆจะอยู่ที่ห้องสมุดมารวยนะครับอันนั้นอันนั้นเขาจะเขียนลึกกว่าในเว็บไซต์เขาครับเว็บไซต์มันมันเป็นน้ำจิ้ม แต่ว่าถ้าต้องการทราบเรื่อง diamond เนี่ย ให้ให้ให้ไปดูในหนังสือของบูกาสกี้นะครับ ก็เนื้อหาวันนี้นะครับสำสำหรับผมนะครับก็คือ ระวัง หนึ่งสี่สองเก้าให้ดีนะครับ เพราะว่ามัน มันคือเส้นที่ ลูกผีลูกคนมากๆนะครับมันมันมันเป็นเส้นตัดสินเลยครับ ช่วงนี้ครับที่เรากำลังเจอ แต่ถ้าท่านที่ติดตาม มาเนี่ย เอาจริงก็จะรอดตั้งแต่ หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะฮะหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดที่ ที่ก่อนที่ตลาดมันจะพังลงมานะครับ เดี๋ยวรอพี่เปียกสักครู่นะครับ ท่านผู้ฟังก็ลองลองพิจารณาดูครับว่า คือคือลาก price pattern ก่อนแล้วเราจะเห็นการควบคุมของของพวกเขาอะครับ ประมาณนี้ครับ
โอเค นี่ก็เป็น บทสรุปครบถ้วน
งั้นเดี๋ยวผม ครับ ครับหนึ่งสี่สองเก้านะครับหนึ่งสี่สองเก้า
โอเคมันคืออันนี้ ก็คือน่าจะ
ใครว่าเป็นขาลงนะ
อืม ก็สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็น่าจะรู้แล้วมั้งนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใครใครว่าเป็นขาลงนะครับส่วนตัวผมผมบอกว่ายังยังไม่ได้เริ่มขาลงด้วยซ้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่มันมันหลุดหนึ่งสี่สองเก้าเนี่ย
อืมอืมอืม
ขาลงจะกลับมาเริ่มอีกครั้งจะทรง จะเป็นทรงกุมภาเลยครับจะจะเป็นทรง
อืม
ทรงกุมภา
ตรงกุมภาคือ
ที่ ที่เตือนว่า ระวังนะให้ ที่เราเตือนว่า ระวังนะถ้าหลุดตรงนี้เนี่ย คือ คนทั่วไปอะฮะจะลากแบบนี้ครับ ก็เลยมองว่าเป็นอะไรครับเป็นอุ้ยเส้นเฉียงขึ้นไปเฉยๆอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าสายกราฟที่ทราบ price pattern เนี่ยเขาจะดูว่ามัน มันไม่ใช่เส้นเฉียง มันคือ diamond อะ
อืม
มันคือ diamond ที่ ที่มีแรงเยอะกว่ามาก ประมาณนั้นครับ ดังนั้นบทเรียน ครั้งนี้ก็คือถอย ถอยดู อะไรที่มัน ยาวๆนะฮะถอย ถอยดูอะไรไกลๆยาวๆมันจะมันจะทำให้เห็นถึงถึงความรุนแรงของของการทะลุได้นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จริงๆที่มันหลุดมาเนี่ยมันมันตีอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก่อนที่มันจะหลุดหนึ่งห้า ศูนย์หกลงมาเนี่ย มันมันมีเส้นยาวๆครับมีมีเส้นยาวๆตรงนี้ที่เกิดขึ้น สองศูนย์สองหนึ่งมันครับที่ลากมา อันนี้อันนี้คือ ลากมาก่อนหมดแล้วนะครับลากมาก่อนหมดแล้วไม่ไม่ใช่มันร่วงลงแรงแล้วค่อยมาลากไปหลังไม่ใช่ สามารถย้อนไปดูตอนก่อนๆได้นะครับ ครับก็เป็นสรุปวันนี้ประมาณนี้ครับพี่เปียก
โอเคโอเคคือโดยโดย
หนึ่งสี่
อ่าสองเก้า
สองเก้า
อาจารย์ยิ้มคิดว่าหลุดไหม
เอ่อผมว่า หลุดครับหลุดก็
อืม
follow ตามนั้นใจจริงไม่ไม่อยากให้หลุด
แต่ว่าโดยเอาทฤษฎีเอาทฤษฎี
ใจจริงไม่อยากให้หลุดทำไมถึงคิดว่าหลุดเพราะว่า
อืม
เพราะว่า เอ่อ ถ้าใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ย ตอนที่วันที่ผมอยู่ อยู่ ไต้หวันบ้างครับที่ที่อาทิตย์ก่อนนะครับพี่เปียกที่ที่ผมขออนุญาตลานะ
อ่า
เอ่อตอนมันหลุดลงมาเนี่ยมัน มันเอ่อมันหลุดจากเทรนก่อนด้วยนะ ตรงเนี้ยครับมันเป็น เอ็ม เอ มันเป็นมันเป็นการ confirm กันของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ
อืม
ดังนั้นผมแนะนำว่า ให้ดู เอ็ม เอ ซี ดี นะครับอย่าให้มันหลุด low ล่างนี้ลงมามันยิ่งหลุดมันยิ่ง confirm นะ
อืม
จริงๆถ้ามันไม่หลุดนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ฮะ เอ็ม เอ ซี ดี มันควรจะ ยก low ขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นทุกการหลุดที่เห็นเนี่ย มันจะเป็น bullish divergence แต่ตอนนี้ bullish divergence มัน มันอาจจะยังเห็นไม่ชัดเจนนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังนะครับส่วนตัวผมมองว่า มันจะไปทางไหนเราก็ค่อย action ตามก็ได้ครับ
อืม
แต่เอาให้ดูว่า เนี่ยครับหนึ่งสี่สองเก้านะครับ คือต้องเตรียมแผนไว้อะครับว่าถ้าไม่หลุดเนี่ย ถ้าไม่หลุดแล้วมันงัดขึ้นไปจริงก็ เราก็เทรดในกราฟหกสิบนาทีไปก่อนเพราะว่ากราฟ
จะ อืม
day กราฟ week มัน มันเทรดไม่ได้อะครับมันเทรดไม่ได้แต่ถ้าเมื่อไหร่หลุดหนึ่งสี่สองเก้ามาก็อาจจะต้อง
อืม
เอ่อใช้อีกกลยุทธ์หนึ่งก็คือเริ่ม แบ่งเงินในพอร์ตไปไป short หุ้น
อืม
แต่ตรงนี้ที่มา support ก็คือพวก เอ็ม เอ ซี ดี พวกนี้นะครับที่มัน ที่อ่าดูอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ สำหรับท่านที่ดูว่าจะหลุดไม่หลุดนะครับดู ไอ้ตรงเนี้ยครับอย่า อย่าทะลุลงมานะครับอย่าทะลุลงมา
นี่ก็เบียดแล้วมั้งเนี่ย
เซ็ตทะลุลงมาได้นะครับแต่ เอ็ม
นี่
เอ ซี ดี อ่ะอย่าต่ำกว่านี้
มันต่ำกว่าแล้วเปล่าหรือเท่าเท่ากันอยู่นะ
ครับ เข้ากันอยู่ฮะ
เออมัน
เข้ากันอยู่ก็เสียวๆอยู่นะ
มันใกล้ เออมันเข้ากันอยู่แล้ว
ถ้าครับถ้าถ้าถ้ามัน ถ้าเซ็ตทำ new low แล้วแบบเหมือน low หลอกเหมือนเตรียมจะพุ่งขึ้นนะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี มันต้องไม่ใช่อย่างนี้นะ
อืม
เอ็ม เอ ซี ดี มันจะต้องไม่ไม่ควรไม่ควรจะต่ำกว่านี้นะฮะ เอ็ม เอ ซี ดี มันจะต้องอย่างนี้แหละครับ
อืมอืม
ดังนั้นสิ่งที่เห็นเนี่ยมันจะเป็น bullish divergence แต่อันนี้มันกลายเป็น confirm การลงของราคาด้วย ประมาณนี้ครับ
โอเคโอเค ก็ครบถ้วนเนาะ อันนี้นะได้ได้ ได้จุดครบ
เอ็มเอซี ดี มันเลยเป็นเป็นการ confirm การลงครับ
อืม
ครับ
โอเค ก็
ก็หนึ่งสี่สองเก้านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาดูกันอีกทีตรงนี้
ครับผม
อาทิตย์หน้าน่าจะชัดขึ้นโอเค
ได้ครับ
วันนี้เอาแค่นี้นะ สามสิบนาทีละ
ครับผมขอบ
โอเค
ขอบคุณพี่เปี๊ยกครับขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับผมฝากฝาก stop share นิดนึงครับจะได้เห็นหน้าเห็น
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคสวัสดีครับพี่ยิ้มครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับหนึ่งสี่สองเก้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม